แสดงแน่นอนครับผมกับ พี่หนุ่มลำซิ่งเบนสันเมืองยโสพร้อมด้วยบุ๋มบิ๋มเกศสุดาแสงเพชร นะครับผมสง่ามิวสิกมื้อนี้ นะครับพาพี่น้อง ม่วนซื่นกันอย่างแน่นอนครับ
มามาก็มามอบส่วนตัวพี่เจ้าเนาะ
เพิ่นแลกแบงค์ยี่สิบไปแล้วหลายเติบ
โอ้ยบ่ไปดอกสนะบ่คุ้มค่ายาง ต้องมามอบอยู่พี่เพิ่นว่า อ่านะครับ
พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับที่ฐานจุดบั้งไฟตะไลขนาดเมตรห้าสิบ กำลังถูกติดตั้งครับตอนนี้
ช่วงนี้ก็ยังรับนักร้องอยู่นะครับเนาะ
ครับทีมงานอยู่ในระยะที่ปลอดภัยใช่ไหมครับ ขอส่งสัญญาณไปที่ฐานจุดบั้งไฟ ขนาดหนึ่งเมตรห้าสิบตะไล ขอบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองบ้านหนองแฝก ขอบารมีของปู่แปร ได้โปรดส่งบั้งไฟบั้งนี้ขึ้นสู่ฟ้าด้วยความงดงามและปลอดภัย
ในเมืองไทย แดนดินถิ่น
พร้อมแล้วจุด
ฟักใหญ่
ไปแล้วครับบั้งไฟเมตรห้าสิบ บั้งไฟตะไลบ้านหนองแฝก
ส่งเมื่อ
บ่มีคำว่าแตกบ่มีคำว่าสูงค่าข้าง
เอานะ
ลงที่เดิมนะครับ ลงที่กัดเดิมนะครับบ้างนี้ครับเพราะว่าบรรยากาศลมฟ้า นิ่งครับลงที่เดิมครับ
ไอ้สั่งยังดังกองอยู่วอนบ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 อน หัวใจ